Every morning as I go walking by, I feel you looking, that's why I take my time.
อ่ะตอนนี้เราก็เดินกันมาสักพักใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วนะคะ เสียงท้องตรงนั้นมันเรียกร้องเหลือเกินว่าแบบหาอะไรกินสักทีเถอะมันแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้ ตอนนี้กำลังสำรวจร้านอยู่ว่าจะกินอะไรดี มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย
Talk to me, won't you talk to me? Can't you see? I'm
เรานั่งร้านนี้ดีกว่า โอ้ยเหนื่อยจังเลย เราจะกินผัดไทยกุ้งสดหรือว่ามีอะไรมีอะไรบ้างนะคะ ผัดไทยกุ้งสดผัดไทยธรรมดา อ๋อ มีแต่ผัดไทยงั้นเรากินผัดไทยกันดีกว่า
Grown man cry. Oh, oh yeah, yeah. I can see what's
ตอนนี้อาหารของเรามาแล้วค่ะ นี่วันนี้เรานะสั่งผัดไทยกุ้งสดนะจ๊ะ แล้วก็มีอย่างที่บอกไปว่ามีงบเหลืออยู่แปดสิบใช่ไหมอันนี้จานนี้เนี่ย เหลืออันนี้จานนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะสี่สิบห้าป่ะ อันนี้ผัดไทยกุ้งสดแล้วก็น้ำขวดหนึ่งอีก อุ้ยหกอ่ะ ซุ่มซ่ามมาก อันนี้ขวดหนึ่งก็คือสิบบาท ทั้งหมดก็ใช้งบไปทั้งหมดสี่ห้าสิบบาทห้าสิบห้าก็ยังเหลือตังค์อีกหกสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบห้าบาท แต่ตอนนี้เราขอขอกินก่อนได้ไหมอ่ะท้องมันเรียกร้องแล้วอ่ะ
Come on, take me away. I've been yours from the start. Summer nights, summer days, I'll be your summer heart. Come on, take me away. I've been yours from the start. Talk to me. Won't you talk to me? Can't you see? I'm burning
เป็นไง เหลือไว้แค่แบบหางกุ้งสองตัวจริงๆ อิ่มมาก เพราะว่าเดินมาแบบใช้พลังงานเยอะสุดพลังก็เลย เนี่ยสภาพอย่างที่เห็นค่ะ ถั่วงอกยังเหลือแค่สองเม็ดอ่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวโดนัทจ่ายตังค์แล้วก็จะพาแบบไปเดินต่อแล้ว เดี๋ยวเก็บตังค์ด้วยค่ะ มีน้ำหนึ่งขวดแล้วก็ผัดไทยกุ้งสดเป็นเท่าไหร่คะห้าสิบห้าจ่ายตังค์แล้วเท่ากับตอนนี้เราเหลือตังค์อยู่ยี่สิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ เอาไปทำอะไรดีอะงั้นเดี๋ยวลองไปเดินดูก่อนดีกว่าว่าแบบมีอะไรที่แบบมันอยู่ในงบยี่สิบห้าบาทได้บ้างปะ
When the sun sets, baby, on the avenue, I get that drunk sex feeling, yeah, when I'm with you. So put your arms around me, baby. Quit Up the town, 'cause that's just how we do. We got that sweet hot loving, dancing in the dark, out in the street.
เฮ้ย อันนี้เก๋มาก
ดูได้นะครับ
แพงไหมคะ
หมื่นสองครับ
หมื่นสอง
เป็นเล้าหมูครับ
ฮะ
สมัยก่อนเอาไว้ใส่หมูขนหมู
จริงเหรอคะ เป็นเล้าหมู
ใช่ครับ เอาไว้ขนหมูครับ
แล้วหมูมันเข้าไปอยู่ในนี้เหรอคะ ดมว่ามีกลิ่นหมูเปล่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
You say the fix is a shot of Jack. I said, man, what are you smoking?
อันนี้เป็นหุ่นละครเหรอคะ อ๋อ เล่น เล่นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ เฮ้ย นี่แลบลิ้นได้ด้วยค่ะ น่ากลัวมากอ่ะ น่ารักมากอ่ะ ขอบคุณค่ะ ตลกอ่ะ
With you, so put your arms around me, baby. We're tearing up the town, 'cause that's just how we do. We got that sweet hot loving, dancing in
อันนี้ขายเป็นเซตเหรอคะ
เอ่อแยกเป็นตัวก็ได้ครับ
อ๋อ นิ่มอ่ะ นิ่มมากอ่ะจริงๆ แบบนุ่มอ่ะ จริงๆ ตัวนั้นท่าทางจะนุ่มกว่า ไปดีกว่า เดินต่อ ขอบคุณนะคะ
And party and boy and party and 'Cause when the sun sets, baby, on the avenue, I get that drunk sex feeling.
เฮ้ย อันเนี้ยที่เคยเล่นตอนเด็กๆอ่ะ ที่มันเป็นแบบสองกล้องเอา ตอนเด็กๆจำได้เลย มันจะเป็นกล้องๆใช่ปะ แล้วก็ใส่ไอ้ฟิล์มอันนี้ลงไปแล้วมันจะเห็นเป็นภาพ แล้วพอกดแชะนึงอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาพอื่นๆ ขอดูหน่อยนะคะ
กล้องมาอยู่นู่นนะครับ
อ๋อ เฮ้ย นี่ไงกล้องที่เคยเล่นตอนเด็ก
ไอ้ตัวนี้เป็นแอนิเมชันนะครับ
ๆอ๋อ
ส่องดูแล้วก็มือหมุนมันจะเคลื่อนไหว
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ มันจะขยับเป็นแบบตัวการ์ตูนเป็นรูปๆรูปๆ เป็นแบบในอริยบทต่างๆอ่ะ อันนี้ใช่ไหมคะที่ใส่ฟิล์มอันนี้ลงไป นี่เลยกล้องที่โดนัทเคยเล่นตอนเด็กๆ นี่แหละ กดแชะหนึ่งใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนแบบ เนี่ย พอกดแชะหนึ่งอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาพอื่นๆ คือมันอยู่ที่ฟิล์มที่เราใส่อ่ะ มันจะเป็นเปลี่ยนรูปต่างๆ คือฟิล์มหนึ่งมันจะมีหลายรูปมากๆ ก็กดแชะแชะแชะ ก็จะเปลี่ยนไปตามแบบรูปที่ต้องการอะไรอย่างงี้ ไม่รู้หายไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวกลับไปรื้อที่บ้านมาเล่นอีกทีดีกว่า สนุกดีนะเนี่ย โอ้โห ขอบคุณนะคะ
I uh, can't change the past, no matter how I try. I so I'ma get up and dance, you know, 'cause this might be my last chance. Whoa, like there's nobody around, even.
ตอนนี้หิวน้ำอีกรอบแล้วอะ ตรงไหนมีร้านน้ำขายมั่ง นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว กินน้ำกันดีกว่า เอาน้ำเปล่าสองขวดค่ะ เปิดเลยไหมคะ นี่ได้น้ำมาแล้วสองขวด เดี๋ยวเก็บไว้ให้ตัวเองขวดหนึ่งแล้วก็ ให้พี่ตากล้องที่กำลังถ่ายอยู่ขวดหนึ่งเพราะว่านี้เงินเราเหลือนะจ๊ะ อ่ะ ตอนนี้ไปพักกินน้ำกันดีกว่า
Everybody, get it started. I'm on top of the world, what a feeling. Whoa, I'm undefeated.
ช่างเป็นไงบ้างคะชุดของเรานะวันนี้ได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยน่ารักไหมที่เลือกมาเดี๋ยวหมุนให้ดูหนึ่งรอบ เท่มากอ่ะ เออ ก็อย่างนี้เราจะมาสรุปภารกิจนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยที่ได้รับมอบหมายมาว่าต้องแบบว่าใช้เงินห้าร้อยนี้ในการกินข้าวในการกินนงกินน้ำแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าจำนวนหนึ่งชุดก็คือชุดที่ใส่อยู่นี้เองนะคะ ก็ซื้อเสื้อไปจากที่สองร้อยห้าสิบเหลือ ต่อเขาเหลือสองร้อยนะคะ ก็แอบทำหน้าแบบ จะดีหรออะไรอย่างงี้นิดนึงส่วนกางเกงของเรานี่เลยก็ต่อได้มาจากที่พี่ผู้ชายแอบลดให้อีกสิบบาท เราก็เลยได้กางเกงมาที่ราคาสองร้อยยี่สิบนั่นเอง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นค่ากินข้าวกับค่าน้ำ ตอนนี้เนี่ยโดนัทเหลือตังค์จากภารกิจเนี่ย ห้าบาท <laughs> เป็นไงใช้หมดเกลี้ยงเลย ก็ตอนนี้พักกินน้ำหน่อยเหนื่อย อิ่ม อิ่มแล้วเติมพลังแล้วถ้างั้นเดี๋ยวโดนัทไปเดินต่อดีกว่า
What a feeling. Whoa, I'm undefeated, undefeated. Yeah, no one told me what I could be.
เย้ สำหรับวันนี้นะคะ mission ของเราก็ complete แล้วค่ะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้แค่มาเดินเล่นตลาดนะอยากจะบอกว่าคือมาเนี่ยมีแบบได้รับมอบหมายทำภารกิจด้วยอะเป็นไงล่ะแบบปกติจะเดินแค่เดินชอบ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 อย่างเดียว วันนี้ภารกิจด้วยแล้วก็นี่เลยชุดที่ได้พร้อมกับของเต็มไม้เต็มมือเลยกลับบ้านสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วโดนัทก็แบบว่าง่วงอะแต่จริงๆยังมีแรงอยู่นะจริงๆยังมีแรงอยู่นะเดินต่อได้ถึงแบบตีสองอะแต่แบบเวลาหมดแล้วไงก็ต้องกลับไปนอนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ แล้วก็ยังไงนะคะ ฝากรายการ Life Beautiful ด้วยนะคะ เราพบกันทุกวันพฤหัสหกโมงถึงหนึ่งทุ่มแบบนี้นะคะ ภารกิจหน้าเนี่ยโดนัทจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ ได้ทางช่อง Pop Pop Connect with Music สำหรับวันนี้ตังค์เหลือห้าบาทอะทำไงดีอะ มันไม่ฟินอะจริงๆ คือมันเหลือห้าบาทแล้วมันค้างคาใจมากอะตอนนี้ต้องขอไปใช้ตังค์ห้าบาทสุดท้ายในชีวิตเนี่ยให้หมดกันนะ โอเคนะ ไปแล้วค่ะ
Yeah, no one told me uh, what I could be.
Yeah, what a feeling.
เฮ้ยได้แล้วค่ะผมท้ายของโดนัทนะคะ yes วันนี้ฟินแล้วอ่ะ กลับบ้านนอนหลับฝันดี กินดีกว่า
I live today like it's my last one.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ POP Life ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับโดนัทค่ะ กระจกวิเศษบอกข้าเถอะใครงามเลิศในปัตตภีมันมีกระจกวิเศษด้วยอ่ะใบเนี้ย
What I could be. Now I'm walking on air. What a feeling. Whoa, I'm undefeated, undefeated tonight. Woo! What a feeling, yeah, to be undefeated. Oh, undefeated tonight.